อ่าจริงๆแล้วเราเจ็บเพราะแม่สาได้คดีหรือว่าเราเจ็บเพราะ ไปสนใจคนอื่น แม่สาคิดว่าพวกเราเจ็บเพราะ สนใจพวกนั้นมากกว่านะส่วนเรื่องคดีทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะแต่พวกเราเจ็บใจ เพราะสนใจคำพูดของพวกนั้นมากกว่าถ้าพวกเราไม่สนใจคำพูดของพวกมันนะ ถ้าหันมามองตรงที่สิ่งที่แม่สาเผชิญมันไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่พวกเราเจ็บใจที่พวกมันได้ใจต่างหากใช่ไหมคะ จริงไหม จริงๆแล้วสิ่งที่แม่สาเจอมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากแต่พวกเราเจ็บใจเพราะพวกเรามองมันนั่นเองเพราะฉะนั้นแค่พวกเราไม่มองมันแค่พวกเราไม่สนใจมันพวกเราก็ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นแล้วค่ะแต่พวกเราจะต้องกลับมากอดกันเหมือนเดิมให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะพี่กะทิขอบคุณค่ะ แม่สำรวยรับสีดำไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะเสื้อห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ นะเราต้องแยกให้ได้ว่า ความรู้สึกของเราที่มันแย่มันเกิดจากอะไรแล้วเราแยกออกมา มันแย่เพราะอะไรตรงไหนที่มันแย่เราก็ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ